ขอบคุณครับ
น้ำหอมครับบอสจะได้เป็นที่ฮักที่หอมของเอฟซี
คุณพี่ใหญ่นะ อันนี้ก็เรียกว่าพี่ใหญ่เราที่เขมกมลชัย
ครับผมขอบ ครับ
นะครับพี่ใหญ่ของน้องๆนะครับ
ครับขอบคุณครับผม
คือ
ครับ
อย่างที่เอิญพี่ใหญ่พี่ใหญ่ก็คือคนที่แบบ บุ๋มนะครับ
ขอนซ่อนพี่น้อง ขอนซ่อนฟ้าอำนาจ ตกงานอีหลี
โอ้วันนี้
พระเอกวัดพระเอกโบพระเอกวัดพระเอกโบพระเอกเข็มผู้ใดอย่าพลาดครับพี่น้อง
หนึ่งสองสาม
เขามีแต่สามแต่บ่มีซ้ำ
มันละเหลี่ยมตาสะท้อนขึ้นอันอันอันนา
ก็จะเป็นทีม
เขามีแต่
กาศ
ของวง
สามบ่มีซ้ำ
อินดี้สมายนะครับพร้อมสายสู้ของน้องๆเราสู้ด้วยกันมา
สวัสดีค่ะ ถ่ายถ่ายรูปสักกันแนบของ
เออเอาเอาสัน
เห็นสีชมพู
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ส่วนด้านทั้งนี้ครับพี่น้อง
มาอีกแล้วสวัสดีครับ
อาอุนุเชโอเออนุชาครับ
สวัสดีครับ
ครับหมอลำเด็ดไอดอลครับพี่น้อง
อาเดาครับเดาครับ
เดาเดาเดาฟ้าปีนอย่างเดียวเลย
กำลังถ่าขึ้นเวทีอยู่
สงสัยจะได้ขึ้นตีห้ามัน
น่าจะขึ้นมืออื่นครับ อันนี้แต่งตัวมาอวยพรวันเกิดซื่อๆครับ
<laughs> โอ้ยโอ้แม่นว่าน่าจะขึ้นมืออื่น <laughs> จังหน่อยจังหน่อยเนาะ
เมื่อนี้แหละครับจังหน่อยจังหน่อยครับ แม่นครับ
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับผม
อืมมาหอดมาหอดแต่จังโมง
มาหอดสี่โมงแรงครับ
สี่โมงมาเอามาแต่บ้านมา
แม่นครับมามาสอบมา
มาแต่บ้านเฮาจังโมง
ออกมาบ่ายบ่ายโมงครับ
อ๋อ
สามชั่วโมงหอดครับ
หมอลำ หมอลำทางเดียวกันครับพี่น้องเนาะครับทั้งอุบลทั้งอำนาจเนาะ
ครับ
นะครับ เอาเอาเอาพักผ่อนพักผ่อน <laughs> ขอบคุณหลายๆขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
ครับผมเชิญเลยครับ
<laughs> อ่าผู้ใดนี่
สวัสดีค่ะ
โอ
เออ้
โอ้ย
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
น้องชมเขียวครับ
ชมพู่ค่ะชมพู่
อ๋อชมพู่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 นะครับ
ออกชมพูค่ะ
วันนี้วันนี้เราทำการแสดงผ่านไปแล้ว
แมนค่ะ แล้วก็รอตอนน่าจะตอนท้ายๆค่ะ
แม่
ตอนเต้ยลา
เอามีเตยล่าน้ำบ่มื้อนี้
ได้ยินนางสันเนี่ยตอนท้ายๆไหม
แม่นบ่
หนูได้ยินว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะมีสคริปต์เปลี่ยนแปลงไหม
สวยสวยสวยนะคือได้สุดงามแท้
อ่าต้องขอบคุณชุดจากคุณครูบี้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะจากร้านของคุณครูบี้นะคะ
โอ้สุดงามสุดงาม คู่บี้บ่
แม่นค่ะ
งามงามงาม โอ้งามอีหลีแม่ประตูห้องแม่
โอ้ย
<laughs>
พี่เข็มแม่
คนงามคนงามคนงาม
ขอบคุณ
ทำยังไงก็งามทำยังไงก็งามนะครับ
เสียดายเนาะพี่เข็มบ่ได้แต่งรอเลยมื้อเนี่ย
อาทิตย์โอ้ยทุกวันนี้เขาไม่นิยมหล่อแล้วเขานิยมสวย
เออเหรอเออสวย
<laughs> ก็นิยมสวย
แล้วพรุ่งนี้อ่า โอ้สมองเบลอไอ้พรุ่งนี้พี่เข็มมาอยู่ใช่ไหมคะ
มาครับ มามา
แสดงว่าครบเซตเลย
แมนแมนแมนเอ้าน้องชมพู่พักผ่อน
number one
ครับ ปาด เน็ตไอดอล
ไอเดา
น้องนุ่นฮะเออเน็ตไอดอล <laughs> น้องนุ่น ธิดาพรนามวงศา
สายรัก อ๋อจ้าจ้า
โอ้จ้า มาหอดจังม่วงน้องล่ะ
หนูมาฮอดตอนสี่โมงแลง
มากับมามากับเอบ่
แม่นค่ะ
เอามาคันเดียวกันบ่
บ่ค่ะมาคนละคัน
เอาบ่อืมแล้วนี่ก็กลับเลยมันบ่
แม่น
อืมแล้วนี่ก็กลับเลย พักผ่อนเนี่ยพักผ่อนเนี่ย
โอ้พักหลายโพด
นอนนี่ซะก่อนจังเมื่อมื้ออื่นโอ้
โอ้ไม่ได้พรุ่งนี้มีงาน
มื้ออื่นมีงานจะอีก
แม่นมื้ออื่นอยู่วาริน
อ๋อบ่หมู่เขาบ่มีงานเต็มตึม นุ่นธิดาพรมีงานเต็มปีครับพี่น้อง
บ่ได้ไปหลาย
เงืดหลาย
หาเงินช่วงโควิด
ปาดออนซ่อนออนซ่อนพูดออนซ่อนพูดขออนุญาตถ่ายเนี่ยเด้อ
ได้ยินดีมากซอยโปรโมตซอยกันล่ะเนาะ
ครับสวยสวยสวยพี่น้อง น้องสาวลาอีกผู้หนึ่งนะครับ น้องนุ่นธิดาพรสายลากนะครับ ลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนของเอ่อคุณกุ้งสุภาพรเนาะ
แม่นค่ะ
เอาเอาเอาเดี๋ยวจังหวะก็ได้ขึ้น
โอเค
พักผ่อนพักผ่อนน้องล่ะ <laughs> สุดยอดสุดยอด นั่นนี่คุณพ่อสาธิตครับ สวัสดีครับพ่อครับ โอ้ สิสิได้ขึ้นต่อคุณแม่บ่ต่อแม่เดือนเพ็ญบ่
ว่าจังซั่น
แม่นบ่ครับ <laughs> จังซั่นนั่งซะก่อนพ่อ
ว่าจังซั่น
เดี๋ยวอันสงสัยสิตอนนี้สิเป็นทีมงานน้ำวงศาอยู่ <laughs> อ๋อครับพ่อมาหอดตะเวนบ่เนาะพ่อเนาะ อ๋อครับครับ คุณพ่อสาธิตนะครับ เอาเอาพักผ่อนครับพ่อครับ ขออนุญาตรบกวนนิดนึง <laughs> ครับ
เอารถเอาคักๆเลยว่าจะ
แม่จืนแม่จืน
จ้าจ้าจ้า โอ้ยดึกมาแล้วผู้เฒ่าหาวนอนวอดวอดเออไปเสือบไปสาบซึ้งน้ำบนบนหนึ่งบนหอมแก้มกันคนที่อยู่แก้มจ้า
ผู้ใดผู้ใด
บอยกับพ่อหอมกัน
เอาบ่
เออ
ผมคือบ่
เว้ยมึงบ่ไปเบิ่งเนาะเขาเจ้าหอมกัน
ข้าแต่ ข้าแต่เลาะไทยอยู่ อ๋อครับ อ้าครูจิน สวัสดีครับครูจินครูจิน
อันนี้ไอเข็ม
ครูจินครูจินนะครับ
พระเอกโอ้ยตัวตัวโกงสาวหน่อย
ไว้พระเอกกับพระเอกซะ
เอ้าโคนพระเอก
พระเอกโกงเนาะ
พระเอกโกงเนาะเอา
พระเอกโกง เอาเอาเอา ส่วนด้านนี้บนเวทีครับพี่น้องนะครับ รวมอวยพร Happy Birthday บอสโจอยู่นะครับ
ที่ออกจากหัวใจเรา ผมหูอยู่ว่าแม่เราคือหอดพ่อ หลังจากที่ผมก้มกราบเท้าแม่ แม่ก็บอกว่าอย่าทิ้ง อย่าทิ้งแม่ด้วยลูก พ่อบ่ยั่งแล้ว หลังจากพ่อได้สั่งไว้ นะครับขอบคุณคุณพ่อ ผู้บังเกิดเกล้า ขอบคุณแม่สุภาพ แม่พระผู้ใจบุญ ขอบคุณอายผม ป้าอำนาจ นาวงศา
ปาดมาผู้งามแท้มื้อนี้ ปฏิโทอันซ่อนอันซ่อนอันซ่อนสุด
แต่ว่าแม่นมันเกิดกับบ่ได้นี่
อันบ่ สวยสวยสวย ไม่เคยเห็นในลุคนี้
แม่ย่างไกลมากซื่อๆคือสิมาอ่อนซ่อนแม่เดี๋ยวนี้
โอ้ยให้ออนซ่อนแน่ ให้ออนซ่อนแน่แม่ให้ออนซ่อนแน่ก็แม่สวยเนาะ แม่สวยบ่ให้ออนซ่อนได้จังได
ว่างามแท้ลาแต่ฟ้ากะบอก มีแฟนแล้วบ่ นอนอ รจนา อายกับบ่มา อายก็สิ
ถูก
อายคนรอมีพร้อมสับทรัพย์สินเงินตรา
อายเทวดา กะสิหัก
มาบ้างใบ ยัง
เอา ไม่ดู ไม่ถูกลองดูถ้าพี่อยาก
หอมหน่อย
พี่ชายเจ้าชู้ งูไป
แต่กี่อายเจ้าสู่จอตา ตอนนี้มาพ่อแม่น้องลำเพลินแล้ว หัวใจมันหยุดไหลอยู่ที่เธอ แม่น้องลำเพลิน
ตัวว่านี่
เออ ปาดมือนี่แม่ว่าเป็นปานนางฟ้า งอป่าบ้างใบ จะได้จะมา สู่
ขอเพียง น้ำหัวใจ เด้อ
อายกะฮักจริง
น้องใจ
พูดมากอยากอายลูกไหมล่ะ
ที่หน้าตา
ผู้หญิงอะไร ตาได้เป็นตาเสียดาย
ถ้าเสียหน้านี้ ดาวดาวจะไปให้ดู
ถูกหรือ
ไม่ถูกลองดูถ้าพี่อยากรู้
หอมหน่อย
ไปให้ดูผู้ชายเจ้าชู้ งูไป
โอ้ยเนาะ <laughs> บ่เคยได้ยินเสียงเพิ่นร้องเพลงจักเที่ย
เก้าสามศูนย์เห็นไหม
อ๊ะมันเป็นตาออกแล้วเด็ก
เอาเลขอันนี้ไหมมันคือว่าไปออกอันยายศูนย์เจ็ดสามเนี่ยคือว่าไปออกอัน
เด็กใหญ่บ่
เด็กใหญ่
บ่แล้วเนาะบ่ถือ
ไม่ค่อยเช็คซะ
อืมก็แม่นกำเงินแทงไฮโลเว้ย
เนาะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่ห้าหลักที่หก
เก้าสาม
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
รุ่นเลขจนหน้าเขียวเบิดล่ะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
อืม
ผู้ทายหน้าแหลมไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ค่อยๆนี่คือนี่หา
วันฝนตกใส่หลังคา
หัวใจข่อยคือบ่เต้น เอายาดมให้แน่แม่ลูก
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
หนึ่งอย่างหนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งอย่างนั้น
สี่หนึ่งสี่สี่
ตกใจเลยกู
เลขมื้อนี้มีเบิ่นมีหามเด้
เลขหาเลขเบิ้ลมา
อ
ครั้งที่สอง
บ่มีเลยสี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
คนละแนวเลยบัดนี้พี่น้อง
ซึ่งเบิ้ลบ่มีเลยนี่นี่
บ่ตระกูลนี่คือเก่งลูกไม่เก่งมายามกูแล้ว
ลูกไผเกาะ
เด็กลางสรุปไม่ลูกไม่เก่งเด็กลางนี่บัดนี้โอ้เป็นหนังอยู่นี่เจ้าต้องไปใส่ สู่บ่ถึกแล้วบ่ถึกแล้ว
นั่งไห้แล้ว
เอาหัวใจข่อยคือเต้นแห้งผิดปกติ
อย่ามาวัดความดันด้วยช่วงนี้
เนาะ
รับรองละสามร้อยห้าสิบแน่นอนเลย
ได้
จับมึงก่อน
อุ้ยสู้นั่นยัง
โอ้จับมึงเนี่ย
เสียงมันสิเพี้ยน
ซ้ำกัน
ขอรอบที
ผู้เข้ารอบสองคนสุดท้ายนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ศูนย์มาเด้อศูนย์มา
ศูนย์มาอีหลีแล้ว
ศูนย์มาเด้อมาแล้วยาดมมาแล้ว
เนี่ยยาดมเนี่ย
หลักที่สองและหลักที่ห้าออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สอง
ที่สองแล้วลักที่ห้า
จะทำหน้าที่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เดี๋ยว
มอบยาดมโดย
หน่วยคือ
เตรียมยาดม
สามมาซะศูนย์ก็ได้ ศูนย์สามไปเลยถ้าถ้าลูกมีบุญอีหลี
นางสาววัดศิวดล
ไม่ดมยาทาหรอ
อย่าเห็ดหาวันสิบ่ถือ
คือบริสุทธิ์หกหก
บ่ถือจนจะเป็นลมไง
เลขสองตัวแล้วบ่นี่
สองตัวเลขหลายเลขท้าย
อันนี้เลขท้ายสองตัวบ่นี่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
สี่
สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์
มันไงเออว่า ศูนย์สามซะ
ขอได้ไหมคะ
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
รางวัลเลขท้ายสองตัว
มันก็บ่เห็นจอไกลๆกัน
หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มามามา
เลขที่ออก
มาปูมา
ศูนย์ศูนย์
สอง สองหาสองสองสี่สองห้า
เก้า
สองเก้า เลขดัง
เลขดัง
ไปซื้อสามเก้า
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เลขอีหยังคือว่าเลขดัง
สองเก้า
ถือทุกคนอะไรอยู่นี่
เสียงลงจากบาทเนี่ยไอ้
ฟังฟังฟัง
เลิก
ออกเลขเก่า
เจ็ดหนึ่งสาม
เลขเลขแม่น้ำนุงหาเลขแม่น้ำหนึ่ง ตัวเก่าห้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเลขแม่น้ำหนึ่งบอกขาย
เลขน้ำหนึ่งคือคักถึงเนี่ย
สามตัวตรงๆเลย ห้าหนึ่งเจ็ด
ไปซื้อเจ็ดหนึ่งสาม
เฉพาะพันเห็นเจ็ดเสียนเมื่อคืน
อันนั้น เขาอันเนี่ย
เพราะอาร์ต เลขแม่น้ำหนึ่ง
อันอันอันจะออกมาที่ไหน
สามตัวเต็มๆเลยไหม เลขเขาบอลาบ
ซื้อได้หลายปันไดสู นี่แหม่คือว่าออกเจ็ดหนึ่งสามทั้งหนึ่งสามหาทั้งหยังที่นี่เบิดเลยนี่แหม่
พี่ซื้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสาม
หาหนึ่งเจ็ดเอาอีกแล้ว